มาแล้วค่ะ มาแล้วนะคะ ชุดเด็ดชุดดังรัฐบาลไทยงวดวันที่ 30 ธันวาคมนี้นะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ ทั้ง FC เก่า FC ใหม่ฝั่งไทยฝั่งลาวยินดีต้อนรับเข้าสู่ 79 นำโชคนะคะ วันนี้นะคะ แอดมินก็จะมีแนวทางมาบอกค่ะ ชุดนี้ก็จะเป็นชุดซื้อหวยหรือยังโยม งวดที่แล้วเข้า 83 ตรงๆนะคะ เรามารอลุ้นงวดนี้กันนะคะ 4 1 เลขชุด 3 ตัวก็จะมี
6 แล้วก็ 68 นะคะ
714นะคะเด่นที่
งวดนี้ถือว่า
14 นะคะ เรามารอลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าอีกหรือเปล่า ชุดต่อมานะคะจะเป็นชุดเสือตกถังพลังเงินดีนะคะ งวดที่แล้วก็เข้านะคะ เข้า 53 เต็มๆ เรามาดูชุด 2 ตัวกันเลยค่ะ ชุด 2 ตัวก็จะมี 23 16 32 36 37 38 62 65 67 68 นะคะ งวดนี้นะคะเสือตกถังพลังเงินดีเน้นเด่นที่ 6 แล้วก็ 3 นะคะ ส่วนชุดนี้นะคะ ชุดนี้ถือว่าเป็นชุดที่ตามงวดที่แล้วนะคะ เพราะว่างวดที่แล้วเด่นที่ 9 มาก งวดนี้ก็เด่นที่ 2 รอง 9 นะคะ ตัวเลขก็จะมี 20 23 27 90 69 97 97 ถือว่าสวยมากนะคะ งวดนี้นะคะ น่าติดตามมากนะคะ ส่วนชุดนี้นะคะ ชุด 3 ตัวก็จะมี 057 นะคะ ตัวสีแดงใหญ่ๆนะคะ คู่รวยนะคะ คู่รวยก็จะมี 057 716 76 79 65 67 นะคะ คู่เด่นนะคะ ลองเอาไปตามดูนะคะ งวดนี้ถือว่าสวยจริงๆค่ะ ส่วนน้าอ้วนนะคะน้าอ้วนงวดที่แล้วเข้าเต็มๆค่ะ เรามาลองตามงวดนี้กันดูนะคะ ว่างวดนี้จะเข้าอีกหรือเปล่านะคะ 2ตัวที่เด่นๆก็จะมี 30 39 42 40 นะคะ ตัวรองก็จะมี 31 38 49 41 42 นะคะ ส่วนเลข 3 ตัวที่เด่นๆก็จะมี 639 742 แล้วก็ 430 นะคะ ลองเอาไปตามดูนะคะงวดนี้นะคะ ส่วนชุดของคุณชวโรจน์นะคะ 2 ตัวเด่นก็จะมี 25 45 47 29 49 นะคะ แล้วเลข 2 ตัวอื่นๆก็ลองตามดูได้นะคะ ต่อมาก็จะเป็นเลขของมหาเฮงนะคะ งวดประจำวันที่ 30 ธันวาคมก็จะมี 25 กับ 57 2 ตัวนี้เน้นจริงๆ 2 ตัวรวย ส่วนบ้านไผ่เมืองพลงวดที่แล้วก็เข้าเช่นกันนะคะ งวดนี้จะเด่นอยู่ที่ 1 กับ 2 นะคะ เลข 1 ก็จะมี 19 10 13 14 ส่วนชุดเด่นที่ 2 ก็จะมี 29 20 23 24 นะคะ งวดนี้ 1 กับ 2 มาแรงมากๆค่ะ งวดที่แล้วเด่น 9 หลายสำนักเลยนะคะ แต่ 9 ก็ไม่มา ทำให้ผิดหวังไปหลายๆสำนักนะคะ แต่ว่า งวดนี้ไม่พลาดแน่นอนค่ะ ส่วนชุดนี้ให้มาเน้นๆเลย 2 ตัวก็คือ 87 กับ 07 นะคะ ส่วน เน้นบอกว่าเป็น 2 ตัวบนนะคะรวยๆนะคะ ลองไปตามดูกันได้นะคะ ชอบตัวไหนเลือกได้เลย ของคุณดุยพลัน นะคะ งวดที่แล้วก็เข้าเช่นกันนะคะ งวดนี้ก็จะเด่นที่ 9 8 1 นะคะ ชุด 2 ตัวก็จะมี 90 92 69 81 86 19 นะคะ 90 96 86 19 นี่คือย้ำเด่นเข้าแน่นะคะ ส่วนชุดนี้นะคะของคนผู้ให้นะคะ มี 53 58 นะคะ แล้วก็ 93 98 13 18 นะคะ เด่นที่ 5 9 แล้วก็ 1 นะคะ ต่อมานะคะ ส่วนชุดนี้นะคะ โหให้มา 4 ตัวเลยนะคะ เอาไปตัดเล่นดูได้นะคะ 2 7 8 9 นะคะ เอาไปจับคู่ได้นะคะ ที่เด่นๆก็คือ 15 นะคะ 21 25 71 75 81 85 91 แล้วก็ 95 นะคะ ของพ่อน้ำสองพาเฮงนะคะ ส่วนชุดนี้นะคะให้ 3 ตัวมาตรงๆเลยค่ะ มั่นใจมากเข้าแน่นอน 719 นะคะ 719 งวดนี้ 7 น่าจะมานะ 7 น่าจะติดมา ส่วนชุดใหม่ชุดนี้นะคะ ของคุณประเสริฐนะคะ ก็จะมี 78 นะคะ 85 79 นะคะ ชุด 2 ตัวนะคะ ก็จะมี 59 76 แล้วก็ 69 นะคะ โหชุดนี้แบบดังเปี้ยงเปี้ยงกระหน่ำเมืองเลยค่ะ ชุด 3 ตัวก็จะมี 593 793 493 เลข 3 ตัวถือว่าสวยจริงๆค่ะ น่าลุ้นน่าลองมากๆนะคะ ส่วนเลข 2 ตัวเลขวิ่งบนนะคะ ก็จะเน้นที่ 93 มากๆนะคะ เลขวิ่งล่างก็จะเน้นที่ 0 นะคะ 09 นะคะ กับ 07 แล้วก็ 04 นะคะ ส่วนชุดนี้นะคะพ่อครูนะคะหลวงปู่เท่านะคะ ให้เลข 3 ตัวตรง คือ 630 530 นะคะ ชุดเดียวก็จะมี 336 นะคะ ส่วนเลขชุด 2 ตัวก็จะมีดังต่อไปนี้นะคะ 25 26 35 36 26 29 86 89 เลข 2 ตัวถือว่าค่อนข้างที่จะสวยนะคะ สวยมากๆเลย แต่ว่า 35 งวดที่แล้วก็เข้าแล้วนะคะ มันอาจจะมางวดนี้อีกก็ได้นะคะ ลองตามดูเนาะ มันเข้าได้นะคะ ส่วนชุดนี้นะคะ เลขจับคู่ก็จะมี 1 0 6 3 0 8 ลองเอาไปจับคู่เล่นนะคะ ถ้าเป็นเลข 3 ตัวก็จะมี 308 106 นะคะ ของอาจารย์มาโนดนะคะ มาโนดครั้งที่แล้วก็ชุดเต็มเด่นมากๆเลย หลายหลาย FC ก็รวยๆกันเพราะชุดนี้นะคะ เลข 2 ตัวก็จะมี 63 64 60 61 นะคะเลข
ลองเอาไปตามดูกันได้นะคะ แอดมินคัดสรรเฉพาะชุดเด็ดๆดังๆทั้งนั้นเลยนะคะ
3 ตัวก็จะมี 360 นะคะ ส่วนเลข 2 ตัวก็จะมี 53 54
เราจะรวยกันก่อนปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กัน
50 51 นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไป แนวทางดีๆสุดปังนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ แอดมินก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ ขอให้ FC ของแอดมินจงรวยๆโชคดีมีชัยค่ะ